สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมอีกแล้วในช่อง ดี ดี Galaxy Phone วันนี้ก็จะมาสอน ปลดล็อกรหัสหน้าจอ ตัวนี้ Samsung ไอ เอ ศูนย์ ห้า เอส ลูกค้าลืมรหัสหน้าจอนะ ติดรหัสหน้าจอ เนี่ยทุกคนเห็นไหม วันนี้เราก็จะมาสอนปลดหน้าจอกันนะครับ ตัวแรกเลยกดปุ่มปุ่มเปิดปิดปุ่ม power แล้วก็กดปุ่มลดเสียงพร้อมกันนะครับ กดแช่ไว้จนกว่าเครื่องจะดับครับ กดค้างไว้เลย ปุ่มเปิดปิดกับปุ่มลดเสียง อ่า ทีนี้มันจอดับปุ๊บ แล้วเปลี่ยนย้ายมาเป็นไอเพิ่มเสียง ปล่อยสองปุ่มแล้วกดไว้แค่ปุ่มเดียว กดค้างไว้จนกว่ามันจะขึ้นหน้า Wipe Data ขึ้นมา หน้าภาษาอังกฤษ กดแช่ไว้เลยทุกคน รอทุกคนรอยาวไป อ่า เนี่ยทุกคนขึ้นหน้าภาษาอังกฤษขึ้นมาละ มันจะขึ้นหน้า reboot ให้กดลดเสียงลงมาเลื่อนมาคำที่ว่า reset อ่า กดเข้าไป แล้วก็กดมา reset ข้อมูลเริ่มต้น อ่า กดเปิดปิดเข้าไปทุกคน อ่า พอขึ้นหน้านี้มาก็กดเปิดเสียงปิดเสียงเนี่ย กดเลย ปึ๊บ รอทุกคน เดี๋ยวรอมันรีเซ็ตขึ้นมาเอง รอให้มันขึ้นมาหน้าแรก อ่า ทุกคนขึ้นมาหน้าสวัสดีละ เราก็เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทย เลื่อนหาคำว่าภาษาไทย กดไปเริ่ม ก็กดยอมรับทั้งหมดก็กดไป กดถัดไป กดเข้าหน้าหลักไม่ได้อะทุกคน อ่า อันนี้ก็กดข้ามไปก่อน อันนี้มันก็จะให้ต่อ Wi-Fi นะ ถ้าคุณมี Wi-Fi ที่ร้านหรือที่บ้านก็ใส่ได้ เปิด Wi-Fi อีกเครื่องหนึ่ง อันนี้ผมปล่อย Wi-Fi อีกเครื่องหนึ่งของผม ใส่ให้ลูกค้า อ่า Wi-Fi ผมก่อน อ่า ทุกคน พอเน็ตมาแล้ว แล้วก็กดถัดไป แล้วก็รอเนี่ย มันจะเข้ามาถึงหน้านี้ เราก็ใช้เป็นบัญชี Google เพราะว่าเราจำเมลได้นะ บัญชี Google เนี่ย เมลที่เราจดไว้ อ่า แล้วก็เอาเมลเครื่องเนี่ยมาใส่ ถ้าไม่มีเมลก็มีอีกวิธีหนึ่งทุกคน มันได้ปลดใส่โปรแกรมตัวนั้นอ่ะ แต่นี้เราจะมาสอนแบบจำเมลได้ของเจ้าของเครื่อง ถ้าจำเมลไม่ได้ก็จะมีอีกคลิปหนึ่งทุกคน เดี๋ยวรอติดตาม นี้เราก็ใส่รหัส เราก็เพิ่มรหัสเข้าไปครับทุกคน รหัสเมลของเราที่จดไว้นั่นแหละ พิมพ์รหัสเข้าไปเลย สามหกห้า ถัดไป อ่า ทุกคน กดไป ข้ามไปก่อน แล้วก็เพิ่มบัญชีก่อนหน้า กดไปเลย ปึ๊ก รอ รอมันกำลังประมวลทุกคน กดไปไม่คัดลอก กดไปก่อน ข้ามไปก่อน ข้ามไปก็ให้มันเข้าหน้าหลักได้อะทุกคน แล้วก็ไม่กู้ ข้ามไปก่อน กดไปยอมรับ ข้าม ข้ามเลย ข้ามก่อนนะ กรณีนี้จะง่าย เพราะว่าเราจำเมลได้ ถ้าจำเมลไม่ได้นี่ จะมีอีกหลายขั้นตอนมากกว่านี้ ตัวนั้นจะเข้าไปที่โปรแกรม โปรแกรมปลดล็อกของคอม อันนี้เราก็ข้ามไปก่อน อ่า ทุกคน แค่นี้ก็เป็นเสร็จสิ้นแล้วทุกคน ก็ไม่ได้ยากนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับทุกคน เนี่ย เราก็รอ ทำตามได้ทุกคน ดูคลิปผมแล้วก็ทำไปด้วยได้ ไม่ได้ยากเลยอืม เสร็จสิ้นแล้ว แค่นี้แหละมันก็หลายขั้นตอนนะ เราก็ข้ามข้ามไปก่อน เราก็ต้องไม่ได้ ไม่ต้องอะไรกับมัน เราไปตั้งค่าภายหลังเอา อืม เนี่ย ทุกคน เข้าหน้าหลักได้ละ ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน เดี๋ยววันหลังจะมาลงคลิปให้ดูใหม่ นี่ก็ขอลาไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบาย